สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้อยทำสวนจ้า วันนี้จะพามาตัดอ้อยนะคะ เพื่อที่จะนำไปปลูกเนาะทำไปนำไปขยายพันธุ์ต่อนะคะ เพราะว่าอ้อยลำนี้เห็นไหมคะ ใหญ่มากเลยจ้ะเพื่อนนี่มือน้อย เนี่ยค่ะ เอามาทั้งรากทั้งโคนเลยจ้ะ อ้อยลำนี้เขาพร้อมที่จะทำการขยายพันธุ์แล้วนะคะ เนื่องจากเขาจะ แตกแขนงออกมาเยอะเลยนะคะ เนี่ยแสดงว่าเขามีความต้องการที่จะขยายพันธุ์แล้วเนาะ นะ แล้วถ้าแตกแขนงออกมาเยอะขนาดนี้นะคะ อ้อยของเราก็จะความหวานจะลดลงนะคะ เพราะว่าเขาต้องนำมาสารอาหารมาบำรุงแขนงด้วยเนาะ แล้วก็เปลือกด้วยนะคะ เปลือกก็จะมีความหนาขึ้นเนาะ แล้วก็จากที่เคยไม่แข็งมากก็อาจจะแข็งขึ้นนิดนึงนะคะ อาจจะไม่เหมาะแก่การนำมารับประทานเนาะ เราก็จะนำมาขยายพันธุ์กันค่ะ นี่ค่ะ หน่อออกมาเยอะมากจ้ะ แขนงค่ะ ขออภัยค่ะ แขนงไม่ใช่หน่อ แขนง อ่ะ ทีนี้ การตัดก็ต้อง ระมัดระวังนะคะ เพราะว่า เราไม่สามารถที่จะ ตัดแบบ แรงๆได้เนาะ เดี๋ยวเขาจะโดนหน่อค่ะเพื่อนๆ เราต้องค่อยๆเลื่อยเขาออกนะคะ เราต้องค่อยๆเลื่อย เลื่อยเปลือกเขา เห็นไหมคะ ถ้าเรา เลื่อยเขารอบๆเปลือกแล้วนะคะ เราก็ใช้มือ มือเฉาะเบาๆก็ออกแล้วค่ะ ท่อนใหญ่ๆค่ะเพื่อน เรามีต้นพันธุ์เอง เราอยากจะปลูกยาวแค่ไหนก็ได้นะคะ เราอยากจะปลูก กี่ข้อตาก็ได้นะ แต่ว่าน้อยคิดว่าน่าจะสี่ห้าข้อตาจะได้ กอใหญ่ๆเนาะ แต่ละแขนงนี่ก็แตกออกมาเป็นหนึ่ง หนึ่งลำเนาะ หนึ่งลำก็น่าจะได้สี่ลำนะ ได้ประมาณคืบหนึ่งอะค่ะ กำลังพอดีค่ะ นะ อย่างที่น้อยทำส่งให้ เพื่อนๆ ส่งให้ลูกค้าก็จะประมาณคืบหนึ่งเหมือนกันนะคะ อ๋อ ตรงนี้ข้อตาเขา เขาหักนะคะ สองข้อตานี้หักมันก็จะ ตัดให้เหลือแค่นี้พอ เดี๋ยวจะเอามาชิมดีกว่า พี่ให้นวลคอยที่สวนลำไย คอยเสียจนกลุ้มใจ ป่านนี้ทำไมพี่ยังไม่มา อีตอนพี่นัดนวลไม่เคยพลัดเวลา บ่ายสองโมงกว่า พี่รู้ไหมว่า นวลมานั่งรอ ปล่อยให้นวล คอยที่สวนลำไย ยังไม่ยังไม่รอบ ต้องเอานี้มาลอง คอยเสียจนกลุ้มใจ ป่านนี้ทำไม พี่ยังไม่มา อีตอนที่นัดนวลไม่เคยผลัดเวลา กลัวจะโดนหน่ออะค่ะ ต้องค่อยๆทำ กลัวจะโดนหน่ออันนี้ อืม นี่ก็จะโดนหน่อนี้อีก ใช้หัวเข่าช่วย เพราะว่าไม่กล้าเลื่อยเยอะกลัวจะโดนหน่อ อันนี้ส่วนปลายนะคะ เต็มเลยค่ะ สามอัน เต็มถาดเลยค่ะ ลอยให้นวลคอยส่วน ตั้งนาน รอบยังคะ รอบหรือยัง อ่า รอบแล้ว เดี๋ยวตรงนี้จะชิมนะคะ ปล้องใหญ่ๆ เดี๋ยวจะชิมนะคะ ตั้งก่อน นี่ค่ะ ต่อ หนึ่ง สอง สาม มันใหญ่ใหญ่เลย เอาแค่สามพอ เอาแค่สาม แค่สามหน่อพอ หนึ่ง เดี๋ยวนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม พอคืบค่ะ คืบหนึ่งพอดี สองปล้อง คืบหนึ่งพอดีค่ะ ขนาดน้อยนิ้วยาวนะ เป็นคนนิ้วยาว เนี่ย ไม่ถึง ไม่ถึงคืบค่ะเพื่อนๆ เขาเรียกว่าอะไร เลยคืบ ไม่ใช่ไม่ถึงคืบค่ะ เลยคืบ เนี่ย ตรงนี้เลย ทำไมไม่เอาเขียงมารอง เพราะว่าเดี๋ยวตาเขาจะโดนเขียงค่ะเพื่อนๆ ก็เลยต้องหา ลังกระดาษ หาเอาใบอ้อยเอา อะไรมารอง ทะนุถนอม กลัวตาเขาหักค่ะ จับก็ระวังโดนตา ตาเขายาวแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ หนึ่งสองสาม ถ้าเราตัดแค่นี้เราเอาตรงนี้ไปชิมดีกว่า ดูสิคะมันใหญ่เนาะเอาไปชิมดีกว่าเนาะเพื่อนๆถ้าเราฝังลงไปเนาะเขาก็จะงอกแค่หน่อนะคะ ตรงนี้ก็อืมมันเขาก็จะไปช่วยส่งแรงให้หน่อนั่นแหละค่ะ แต่ว่าสองท่อนนี้ดีกว่าเนาะเราท่อนนี้ไว้ชิมดีกว่า หรืออย่างไรดีคะเพื่อนๆดีแล้วถูกแล้วจะได้ตัดหนึ่งสองตัดตัดอย่างนี้คืบหนึ่งพอดีค่ะโอเค วันนี้ได้ส่งอ้อยดำให้น้าหนวดแล้วนะคะ น้าหนวดเดโชสุอิน เกษตรนอกโรงเรียน มันเบอรี่เขาตาเที่ยง แอดนครพนม เพื่อนอย่าสิปลูกอ้อยดำจ้า แบ่งไปให้ ปลูกทางอีสานบ้างนะคะ ปลูกให้งามเท่าทางใต้เด้อ ไม่งั้นไม่ยอมนะ พี่ไม่ยอมนะพี่ไม่ยอม ต้องให้พี่หอมสักสองที ถ้าลำเล็กๆกว่านี้ก็จะจะตัดง่ายกว่านี้นะเพื่อน อันนี้มันลำใหญ่มากเลยค่ะต้องใส่ มันบำรุงดีเกินนะคะเพื่อนได้ใส่ พวกใบไม้แห้งใบไม้ หญ้าสดหญ้าแห้งปุ๋ย ปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ขี้ไก่อัดเม็ด แล้วก็ ขี้วัว ลำไยดีของพี่นี้พันกะโหลกใครได้กินแล้วมีโชค ลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่ อ้อยดำพันดีของน้อยนี้มีประโยชน์ใครได้กินแล้วมีโชค ไม่ได้กะโหลกนะท่อนใหญ่ พันนา ได้อยู่เด้ เดี๋ยวนี้ก็ชิม ชิมทั้งวันแล้วค่ะวันนี้ วันนี้ตัดสองลำแล้วจ้ะ เดี๋ยวจีกี่ลำแล้ว สี่ลำสี่ ให้น้าหนวดสอง แล้วก็ น้อย ให้น้าหนวดนะไม่ถึงสองลำหรอกก็ตัดไปชิมไปอย่างนี้นะจ๊ะ ส่วนนี้ก็ชิมไป แล้วให้น้องปอชิมสองท่อน สอง สองปล้องจ้า นะจ๊ะน้องปอจ๋า ชิมอ้อยดำพี่น้อยนะคะ ว่าหวานถูกใจไหมนะคะ อ้อยดำพันดีของน้อยนี่ไหม ไม่ใช่สิ อ้อยดำพันดีของน้อยนี่มี ประโยชน์ใครได้กินแล้วมีโชค ไม่ได้กะโหลกนะท่อนใหญ่ จะเสร็จไหม อยู่กับจ๊ะอยู่จะเสร็จไหมน้องจ๊ะเอ้ย เลื่อยก็ไม่ค่อยคมด้วยล่ะค่ะเพื่อนๆเลื่อยน่าจะ เดี๋ยวค่อยไปหาเลื่อยคมๆมาไว้สักอันนึง จะได้ตัดสบายๆ นี่จ้ะ ใหญ่มากเลยจ้ะ เดี๋ยวไปชิม ดูหน่อซีนี้สิ ปลูกยังไงนี่จะปลูกอย่างไร สวยไหมคะ สามตาจ้ะ หนึ่ง สอง สาม ขอฮักอ้ายฝ่ายเดียวได้บ่ สิขอค่อยๆกะสิเถือสั้นๆ ความรู้สึกเฮา มันบ่เท่ากัน ขอเวลาลืมเทื่อนั้น และสิจากไป ถึงสิให้สิเพ้อ บ่ต้องห่วงเด้อว่าต้องเจอคักแท้ คนที่มันไร้ค่า ก็ต้องฮู้ว่าควรสิเบิ่งอยู่หม้องใด ก็สิถอยทั้งที่ใจสิขาด แต่สิให้ตาตอนนี้คงบ่ได้ มัวแต่มิวสิกวิดีโออยู่นะคะ คนบ่ถือฮักหลาย สักเขาอายน้อยๆส่ำนั้น ขอฮักอ้ายฝ่ายเดียวได้บ่ สิขอค่อยๆ และสิเถือสั้นๆ เถือสั้นๆแม่นบ่ เถือบ่ออก <laughs> เถือบ่ออก แข็งหลาย ตรงโคนจะแข็งนะคะ อาจเป็นเพราะเราไม่ เรา หรือเรา เราเฉือนไม่รอบ เพราะว่ากลัวโดนหน่อ กลัวจะโดนหน่อตรงนี้ค่ะ ก็เลย เฉือนแบบระวัง ออกละ ลำไย ดีของพี่นี้พันกะโรก ใครได้กินแล้วมีโชค นี่ค่ะ อันนี้ก็จะปลูกแบบนี้เลยนะคะ จะวางลงแบบนี้เลยนะคะ เอียงเอียงนิดนึงค่ะ เนาะ ให้หน่อตรงนี้เขาขึ้นนะ แล้วหน่อนี้เดี๋ยวเขาก็จะเอียงขึ้นมาเองค่ะ หาแสงเองเนาะ เดี๋ยวแช่น้ำไว้ก่อน ชิมเบิง ซิมเบิง ซิมเบิง นี่จ้ะ ปอกแบบนี้ได้เลยจ้ะ นี่นะคะ อ้อยดำไต้หวันปอกแบบนี้ได้เลยค่ะ ตาแซบเด้นี่ ย้ายใหญ่ ลำไยดีของพี่นี้พันกะโหลก ใครได้กินแล้วมีโชค ลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่ นี่จ้ะ เดี๋ยวมาชิมกัน อืม อร่อย <laughs> หวานหอมละมุนนุ่มลิ้น แซ่บค่ะเพื่อนๆ อร่อย เนี่ยค่ะ จะกรอบกรอบกรอบเสียงแบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า มาเลยจ้ะ ชิมไหมคะพี่ต้อมขา คุณหน่อยค่ะ ชิมไหมคะ พี่ต้อม พี่ตั้ม พี่เอ พี่สิริ แม่บี คุณสุ มาเด้อจ้ะ กินอ้อยกับน้อยจ้า อันนี้น้อยกินเผื่อทุกคนนะคะ คำนี้เนาะ อืม อร่อย มาจ้ะ อีกคำหนึ่ง แม่อ้อมจ๋า พี่เล็ก เล็กเอชาแนล มานะจ๊ะ ไปอีก ไม่ได้เรียกใครก็ไม่ได้เรียกใครก็อย่าโกรธนะคะ เดี๋ยวน้อยค่อยๆจำค่อยๆท่องไปเนาะว่าเพื่อนมีคนไหนบ้างนะคะ อยากเรียกทานทุกคนเลยค่ะ มาเด้อจ้าอ้อยดำไต้หวันจ้าแซ่บ อืม อืม มาจากน้องบุ๋มคนงามมาดามทำสวนของเอื้อย น้องบุ๋มนี่ชอบกิน ชอบกินอ้อยดำมากเลยนะคะ เธอเป็นผู้หญิงที่ปลูกพริกได้ สวยงามดกมาก เก่งมากๆเลยขนาดอากาศร้อนตั้งเป็นสี่สิบองศานางก็ยังปลูกพริกได้ ออกเม็ดดกมากเลยนะจ๊ะ อืมเนี่ยจ้ะ เอามีดเล็กๆโอ้ยอะไรทิ่มเท้า เอามีดเล็กๆอย่างนี้ได้เลยค่ะเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ปอกอย่างนี้ได้เลยนะจ๊ะเปลือกบางมากเลยจ้ะ กี่นาทีแล้วคะเนี่ย กินอ้อยกี่นาที <laughs> นี่จ้ะ เห็นไหมจ๊ะมาเด้อจ้ะบักท็อป กินกับท็อปมาจ้ะโอ้ยบักท็อปนี่ทำกับข้าวแซ่บ อ่ะตุ๊กแกก็มา อืม อืม แซ่บ บ่าวชายบ่าวชาย Channel มานะคะ มากินกับ มากินกับเอื้อย มากินอ้อยดำกับเอื้อยเด้อจ้าบ่าวชายไปแล้วจ้าขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้น้อยทำสวนนะวันนี้ก็ได้ ตัดท่อนพันธุ์อ้อยดำไต้หวันหลายท่อนแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวจะ นำไปปลูกขยายพันธุ์ต่อไปนะคะเพราะว่าเรามีออเดอร์ที่ เอ่อเขาจะมาซื้อไปทำเอ่อน้ำน้ำ น้ำตาลน้ำอ้อยดำมาค่ะเพื่อสุขภาพนะคะนี่เดี๋ยวน้อยก็จะปลูกหน้าบ้านเดี๋ยวจะพาไปปลูกนะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะแช่น้ำเอาไว้เนาะเมื่อวานนี้พาตัดแล้ว รอบหนึ่งวันนี้ก็จะตัดอีกเนาะค่ะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้อยทำสวนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนานะคะสวัสดีค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย